สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมิสเตอร์ซีแซดนะครับ เมื่อกี้ผมเด้งไปก็ต้องโหลดเข้าเกมใหม่นะครับ มันก็เลยเล่นอัตโนมัตินะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโหมด ห้าห้า นะครับ ไม่ได้ลงแรงไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้โหมดในโหมด ห้าห้า นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเค อุ้ย อู้ โอ้ ทีมมัน โมทอสคิวไปสองคนแล้ว อ่า ได้คิวแล้ว เออ ลืม ลืมค่า ลืมค่า ลืม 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 จะไปเอาบอลเล็ก อู้อู้ เพน่า พูดอะไร เราจะมาขอ ไวโอเลตกิ้งยิงกิ้งยิงมาครับ ครับ บัฟพิวครับ ต้องเป็นของเราครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย อดอีก อดอีก ไม่น่าช่วยเลย เฮ้ย ไม่เป็นไร เราเป็นทีมเดียวกัน รอจังหวะเข้าดีๆนะครับ หวัดดีโมตด โมทอสนี่หว่า เฮ้ย แบทแมนมา ถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน จะสอบ จะสู้เหรอฮะ เพื่อนตายไปแล้วไม่อยาก ไม่อยากสู้หรอก สู้ไม่ไหว ทีมมีนันตยา จะต้องใส่กันเวทด้วย นันตยาก็โหดอยู่นะ อุ้ยกลางจะแตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายุ่งกับฐานของฉันกาตบดีดาบสัจจปราลาชิโกเซบุรุเดซาดาซาโอลาแล้วไว้เรามาจะเจอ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 อ้าโมทอส โอ้โหแบทแมนก็มาว่ะ แบทแมนก็มา โอ้ไอลองเอลิมาครับตรงนี้ อือหือ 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 อันติหาย ได้คิวไปหนึ่งลาย ช่วยมันตีคลิปครับ มาได้เวลาแล้วที่เราจะมาเอาเวเซอร์ดากอนกันนะ ใครได้วะ เย้ ดีใจ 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 เดี๋ยวเรามาป่วนป่าเหมือนกันครับ โอเค ใส่คิวสองไป ติวายวอลเลตจะมา ฉันขอ ฉันขอ ไม่ อย่ายิงฉันเลยไอ้กิ้งยิงกิ้งยิง ฉันมาช่วยนายแล้วไอ้เอิมชื่ออะไรวะมาเกงก้า ฉันมาช่วยแล้ว แกอย่าต่อจะเออแบทแมนมาแบทแมนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบทแมนมาแล้วจะไปไหนไม่ได้รอดหรอกโอ้โหโอ้โหโอ้โหกลับแป๊บกลับแป๊บ แล้วเล็ดพี่แกกิ้งยิงกิ้งยิงแรงมากนะครับ อะไรเนี่ยไอตอนนี้อัดอยู่โป้เนี่ย เคสเรื่องอะไรนะอัดอยู่นะ เดี๋ยวผมฟังก่อนอุ้ยอือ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 อย่าแย่งชนะไอ้เพื่อนกิ้งยิงกิ้งยิง อ่ะช่วย ขอ buff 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 เพิ่มเลือดหน่อยแล้วกัน โอเคเมื่อกี้ผมได้ช่วยเพื่อนฟาร์มไปครับเป็นให้ดีมากเลยครับเนี่ย มาช่วยแล้วเพื่อนมีอะไรช่วยเหรอ ช่วยตีป้อมใช่ไหมโอเคกำลังมาแล้วทุย จะช่วยเอาแตกไปแล้วเหรอ ดีมากนะครับจังหวะนี้ โอ้ยได้ของเจ้ากลับมาแล้วไม่ต้องใส่ของกันวงแล้วใส่เพื่อความปลอดภัยตอนนี้เพื่อนเราได้สู้รบกันอยู่นะครับโอเคโอ้โหอย่ายุ่งทำอะไรมาทำอะไรพวกนายมาทำอะไรกันทำเออเออ ไม่รอดกันหรอกเพื่อนบอกเลยว่าไม่รอดไม่รอดเนี่ยเอามันรอดไปแล้วโอ้ยมันผิวอย่าไปยุ่งกับมันครับ พี่แกผิวที่สุดในโลกแล้วจะบอกให้ ขอบัฟฟ้าก่อน ไอ้ทาร่าขอ Thank you อย่าเอาไว้เอาไว้เก็บเออไม่เอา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 เอาไว้เก็บ stack ทาร่าจะไว้เก็บ stack เว้ย ต้องเข้าใจกันสิ โอ้ย เอาเอา เอามากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่น่าเข้าไปเลยครับ โอเคเราซื้อของนี้ก่อน ซื้อเนี่ย รู้สึกเหมือนเจ็บคอมากเลยไม่เจ็บหรอกมันไม่สบายหรอ หรือไม่สบายวะ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ช่างมันเถอะ ฟันฟันฟันเก็บ stack แล้วก็ฟัน ไวโอเลตกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้งกิ้งกิ้งยิง ไวไวไวโอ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 เล็ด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 กิ้งกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้งกิ้งยิง ไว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 โอโอโอเล็ด ไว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 โอโอโอเล็ด ไวไวไวโอโอโอเล็ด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  ป้อมบอลแตกไปแล้ว ยูยูยูฮูวโกวโกเอกลับมา โอ้ยโดนติด้วย ตอนนี้ครับทาร่ากับไวโอเลตวูซัดกันนะครับ เหมือนทาร่าจะแรงกว่าเพราะว่ามันใส่ของอะไรวะ ทาร่าโอ้โหย ขอบใจมากขอบคุณ ขอบคุณเอ่อ เฮ้ยขอขอขอเลือดน้อยเลือดน้อยขอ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  ขอบคุณ เป็นดีๆสุดเลยเพื่อนโลกเลยเพื่อน แบทแมนกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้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 งยิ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 ง กิ้ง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 ยิง ไวโอเลตกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้งกิ้งกิ้งยิง ไวโอเลตกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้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 งยิงยิงยิง ยิงชนะแล้วนะครับ ไม่ต้องแข่งอะไรมาก อ่อนๆกันทั้งนั้น เคดับเรามันนัเทพแล้ว ไม่ต้องไปคุยกับพวกเขาครับเขาก็เก่งโอ้ยมุก บุหรี่พีแล้ว ใหญ่ไปเนี่ย สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ